กระจกข้างล่าง เออกูเกลียด อืมเออ ไอ้เหี้ย
Damage หายหมด
ชอบจังซ่ามึงเนี่ย เออ ไม่โดนได้ไงวะ ฟาดมาไม่โดน
อ้าว
มะเร็งหนู ไม่มี
อ่ะฮะ
เข้าในเข้าใน เราเก็บเราเก็บ ไหนวะ ไอ้เหี้ยมึงช่วยเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ไหมกูจะได้รู้มันอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ย โหลหลบเหลือง มีเซฟมีเซฟ อ้าว
เอ้ยไอ
มาแล้วมุมเหี้ยนี่
โอ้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 ยเหี้ยชิว
<laughs>
อืม
ๆอืมโซฟิต
อืม อะไรพี่อะไรพี่
ไม่นะโซฟิต
โอฟิศอะไรพี่เดดเวทที่พิกเซียนสามสิบห้าเอ็มนี้ โอ้โห
ก่อน
โซฟิต
โซฟิตมันยังยี่สิบเอ็มอยู่เลย
มีบัฟ บัฟกำลัง
พี่ก็เกินไป
เหรอ
ต้อง ต้องนี้ไหมพี่ เดดเบด
เอ๊ะ
หลบ
เด็ดเด็ด
ใช่พี่
มันไม่ชี้เบนซ์
อ๋อเดดเบดไม่พี อืม
ไป
เข้า
ไปเถอะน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 ะ
ที่นั่น หนึ่ง
โอ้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 
สอง
โอ
สาม้
หกหมื่น
Azarim's power is surrounding us. We need to find a way to destroy it.
หนึ่ง สอง
อ้าว ไม่ move on
โอ้ กูตายไปเนี่ย โอ้โหดูเลือด
ไอ้เหี้ย เจ็บ
ไม่ทันแล้วตกวางไม่ทัน อุ้ยทันว่ะ ว้าว
เน่นทีเผลอไอ้ส้นตีน หนึ่ง สอง สาม
อ่าไอ้ตัดบินเป็นไวคัสเลยไอ้เหี้ย
สอง
เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่
พื้นยังไม่เก็บเจ๊พื้นยังไม่เก็บพื้นยังไม่เก็บเจ๊กูก็จุ่มเต็มที่เลย
โอ้
อืมไอ้ต้นตีนอันนี้หลบหลบหลบพิซซ่าไอ้โดนัทไอ้โดนัทแดงสองคน
อะ
เป็ด
อืมอือหือเหลืองพุ่งหาหนู
ไม่ได้ห้าม
เออ
<chuckles>
หลบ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 
โอ้ ย
หลบหลบหลบ
อ้าว ดึงเข้าไปอีกไอ้ควายโอ้
ปิ้ว ปิ้ว
โอ้โฮ
โห
เล่นได้
ปิ้
ดึง
โกง
วเลย
เข้าไปไหม
มาก
เมื่อกี้
เฮ้ยเห็นปะไม่ดึงกลับเข้าไปด้วยไอ้เหี้ย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เล่นได้โกงมากเมื่อกี้อะ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยพี่ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
อืม
เออ
<chuckles>
พี่ก็มืดอะ
ตรงกลางไปวะกลางมันก็เฉียง
โอ้ยไอ้สัตว์หยุดหยุดหยุดเบนเด้อช่วยพี่ด้วย
มืดเลยอะ
หลบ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 อ้าว
ไหน
ล้ม
ล้ม
ไหน
ไอ้ควายล้ม
เอาล้มมึงก็เก็บพื้นมึงไอ้พวกตีนไอ้เหี้ยเลยล้มมึงก็ไปเก็บพื้นมึงไอ้ส้นตีน
บอลมาทำบอลเลยครับ
Area.
ใกล้หน่อยนะใกล้หน่อยนะ
Capitalize on this?
อ่า
โอเค
ได้ไหม ได้เนาะ
ได้ได้ได้
อ่า
พุ่ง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 หาที่เดียว
เนี่ยอันเนี้ยเกลียดมากเลย
ผมก็เกลียดครับมันพุ่งเข้ากำแพงครับ
เฮ้ย
จะเข้าแล้วอีกหกหลอด
ไป ไปไป
อีกสองหลอด
สามสิบ
ดอกสีฟ้ายา
เคาน์เตอร์
โอ้โฮ
ไป
เป็ดให้เราเคาน์เตอร์เป็ด เราไม่มีอะเป็ด
บอสไหนนะ
ไป
Distracted.
ดอกสี
เจ๊
เป็ดฝาก
ฟ้า
มีไหม
หน่อย
Focus on Lazarus.
เป็ดฝากหนึ่งสอง
อ่ะ
หน่อย
บอสไหนนะเจโต
หนึ่งจริง
ขอ สาม
ปาเบนอาคารง่าย
อ้าวลุยเลยเหรอพี่
สองหลอกเจ๊เจ๊แค่สิบสอง
หรอโอเค โอเค ๆ สิบสอง อยู่
ลุยเลยเหรอพี่
สามหลอกสามหลอกสามหลอก
เราลงก่อนตัวเราเยอะกว่าเรา
โอเค
สี่จริงจริงหมดนะถ้ามันทีมไหนอ่ะห้าจริงหก
สี่จริง หกจริง
ค่ะปุ๊บสี่อ่ะกูนึกว่าจะนานกว่านี้ก็รอเคาน์เตอร์เพลินเลยถ้ากูลงตีนอกกับเจ๊กูน่าจะโดนฝรั่งด่า <laughs> เคาน์เตอร์
ใจเย็นสิ โห
ไม่มีไม่มี
อะไรวะอ๋อ
สองพี่เทเวลสองพี่เทเวลสอง
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งพี่เทเวลอย่าเพิ่งเข้ามา
อ๋อ
คนอื่นยืนใกล้ๆบอสก่อนโอเค
Thank you
อะไรเออโอเคสวยกูมีปั๊บด้วย
บอส
อีเด็กเหี้ย
เดี๋ยวบัฟตอนบอลแตก
เอาละครับ บันมา
บัฟละบัฟละ
เออ
อันนี้หลบหลบหลบ
เอ๊ย ระวังนะเป็ด
มี save โอเคมี save เดี๋ยวมันปาใส่หัวใครสักคนหนึ่งกูอีกแหละเออ ไอ้เหี้ย
ไอ้ยูนิคอร์น
ระวังเหลืองเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเองเก็บม่วง
โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
จะล้มละ หนึ่ง สอง สาม
เข้าใน เข้าใน เข้าใน
ล้มละล้มละ อย่าปาระเบิดนะ skill ไป
Lazarum's
ความเนี้ย
นี่ไง
having an effect on the surrounding area.
เข้าหลุมนะยัดได้นิดนึง
Is there a way to capitalize on this?
เข้าหลุมแล้วเข้าหลุมแล้วเป็นรอค่ะ ปลา
อะ
เวอร์วิน เดทเอย เฮ้ย มีไหมนะ สกิลมีอยู่เมื่อกี้
ได้แล้วได้แล้ว
ใครเข้า
ผมผมผมจับได้ผมได้ได้ได้
เอ
อ่า
Lazarum's power source comes from the Guardians they have taken.
พี่เทเวล เข้าก่อน สองสอง
We must get rid of it.
ต่อไปเป็ด
หนึ
หนึ่ง่
ง สอง
ก็นอนเลยค่ะ
<chuckles> แล้วไปให้มันโดนตีทำไมเรา
นอนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะลุกก่อน
หนึ่ง
หาย
สอง
เอ้ย โดดอยู่
บ๊ายบายคุณโต
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ
รับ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 
อีดอกนี่
เออเจ๊กูก็ตาบอด ไอ้
อ้าว เหี้ย
เหี้ยมึงวัดทำเหี้ยอะไร
โอ้โฮ สกิลหมดเลย
ให้ควายกดเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อะไรหาลากแม่ง กูไม่สู้กูไม่สู้กูเดินเล่น เอาเลยเอาเลย
ล้มอีกรอบเหรอ
โอเค
เดี๋ยวพี่เทเวลโดนจับ ยืนรอข้างนอก
อ้าว
อะไรเจ๊
ระวังนะ
เบอร์วินนะเบอร์วิน
ปาไววิน
มองหนู
ฉันมองเธออยู่
ไอ้สัตว์
อี อีดอก <chuckles>
เข้า
เข้าอีกแล้ว
ใครอ่ะเจ๊เจ๊สองเจ๊สองเจ๊สอง
คุณโซสองป่ะคุณโซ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 
ใช่
อย่าเพิ่งเข้ามาเจ๊อยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะโอเคดีเนี่ยอือหือ
โอ้ยเหี้ยแสนหนึ่งโอ้เอาละ
แบบ
อันนี้เข้าเหรอ?
พอแล้วสี่สิบ
ครับ
เออ
หยุด
ไอ้สุดตีนเจ็บ
หยุด
เหลือง
หยุด
เหลือง
หยุด
อือหือเข้าในเคาน์เตอร์เออไอ้เหี้ย
หยุด
<chuckles> กูเป็นคุณเคาน์เตอร์น่าจะตาย
ไม่มีสกิล
อ่ะหันมาทางนี้หันมาทางอื่นโอ้อะไรวะเนี่ย
ค่ะพี่เก๋
ท่าใหม่พิเศษพิสดารนี่ เอาอีกแล้ว
อ่ะผมสองนะผมสอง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 
อ่าคุณเออคุณเพชรสอง
อุ๊ย ช่างแม่ง
เออ
แรงชิบหาย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อื อ
เหลือ สามหลอดก็ไม่ยอมตายนะ
ตายละ อุ๊ย
เฮ้ย แผ่ได้
อยากฟังเป็นยังไงหางกูไปละ
โอ้ย
กลางโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ
อ้อ
ขวาบน
นี่นี่
โอเคครับ
ขวาบน ขวาบน
สีสวย
ขอขอขอเก็บสแต็กนิดเดียวอ่ะ
เออไอ้เหี้ยท่าเหี้ยมึกตา
โอ้
ค่ะ
สุดท้ายด้วยไอ้เหี้ย
ท่าอะไรวะน่ะ
คือต้องยืนต้องยืนคนคนละฝั่งกับที่มันเป็นพิซซ่าแดงอ่ะ
กล้าครับ เออ
น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ หมุนเลยนะ
ปิ้วแบบดีนะว่า